จะเซอร์ไพรส์กว่า
ใช่ ก็เลยกรีดตามารอหลาน
ใหญ่ ช่วงเนี้ยขานะคะ ข้างบนนี่ ดอกกุหลาบแล้วก็เงินจำนวน หนึ่งพัน บาทเนาะทุกคนจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน สิบโมงนะคะ วันนี้ ก็จะแต่งตัวเป็นทางการหน่อยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะเอาดอกกุหลาบไปให้ใครสักคนหนึ่งคนที่เรารักนะคะ ก็จะเดินทางประมาณ สิบโมงครึ่งเนาะวันนี้มีนัดกับ ครอบครัวนะคะ เพื่อที่จะไปฉลอง เอ่อรับ วุฒิใบประกาศ ของหลานนะคะ หลานคนที่สองเนาะนั่นก็คือ นั่นก็คือ เราจะไป รับ อันนี้หลานนะคะใบประกาศนียบัตรนะคะรับใบประกาศนียบัตรของน้องทิวนะคะ วันนี้เนาะก็จะเอาดอกกุหลาบไปให้เพื่อนนะคะนี่เนาะ ดอกกุหลาบแล้วก็เงินจำนวน หนึ่งพัน บาทเนาะทุกคนจ๋าก็เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะสอบนะคะเขาประชิมก่อนแล้วเขาจะสอบนะคะทุกคนวันนี้ก็มาพูดคุยกับทุกคนเนาะก่อนที่จะเดินทางไปวันนี้ก็พี่น้องเอ๋ยเมื่อคืนนี้นะไอ้น่ะกินตำ ข้าวปุ้นไปแล้วไอ้ใส่ปลาแดกสองซ้อนเด้อสองซ้อนไอ้กินนะปกติไอจะกินก่อนหกโมงแลงใช่ไหมทุกคนจ๋าเออถอดแว่นก่อนเด้อไอจะกินก่อนหกโมงแลงเนาะไอก็กินนะคะแล้วทีนี้นะไอก็กินแค่สิบบาทขนมจีนแค่สิบบาทเองแต่คือไอใส่ชูรสหลายโพดนะใส่ชูรสเยอะเกินแล้วก็ไอก็ใส่น้ำปลาน้ำปลาร้าเยอะเกินตื้อซามาหน้าไอบวมคือเห็นเลยแหละทุกคนจ้ะหน้าไอบวมอืม น้ำหนักขึ้นนะจากที่ตอนลด หกสิบสองจุดแปด ใช่ไหมแล้วก็ลงมา หกสิบเอ็ด แล้วก็ขึ้นมา หกสิบสองจุดเจ็ด ท้อแท้อีดีทุกคนจะเหนื่อยนะคะเหนื่อยจริงๆกับการลดน้ำหนักผู้ใดมีเคล็ดลับดีๆบอกหน่อยได้จ้ะสิบหกทับแปด แปดทับสิบหกดิอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับไอหรือว่าจากไหนแบบนี้ถามว่าไอลดการกินบอกพี่น้องก็เห็นว่าไอก็ไม่ได้กินเยอะเหมือนแต่ก่อนนะคะแต่ว่า มัน มันไปบ่ได้ไหมทุกคนมันไปบ่ได้ในที่นี้คือ มันท้อแท้ท้อแท้ในการที่แบบว่ามันลดยากนะคะถ้าถามว่าเบาโตขึ้นบ่เดี๋ยวไอซิให้เบิ่งเด้อ ไอซิให้ดูนะไอจะเป็นคนที่ เนี่ย อาจจะเป็นคนที่สะโพกใหญ่เนาะสะโพกค่อนข้างที่จะใหญ่ไอจะดู เนี่ย โอ๊ยกลับใส่เสื้อเจ้าของนี่สะโพกตรงนี้ใหญ่ ช่วงเนี้ยขานะคะข้างบนนี่ไม่เท่าไหร่หน้าของไอหลังจากที่ไอตัดกามาอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นไหมมันก็จะเรียวแล้วก็จะไม่เห็นว่ามันออกหน้านะแต่มันออกแบบเท่านี้เขารู้นะคะว่าน้ำหนักเขาขึ้นเยอะแล้วนะอย่างประมาณนี้นะวันนี้ก็จะไปลุกประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนเนาะเดี๋ยวจะไปหลังจากนั้นจะพาทุกคนไปไหนจังว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะอาจจะพาทุกคนไปร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเนาะเพราะว่าไอก็ไม่ได้ไปนานมากแล้วนะทุกคนวันนี้ก็ เดี๋ยวขออนุญาตกินกาแฟดำแล้วค่อยเดินทางไปเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียน
หลัง
มาได้จ้า อืม อร่อย กับพริกอร่อย
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าหลานมาไหมกลัวหลานจะเซอร์ไพรส์กว่า
ใช่ ก็เลยกีบตามารอหลาน
จิตตาสวยไหมวันนี้มาแบบเต็มเลยนะ
นะ
มาเต็มไหม
หลานมาโรงเรียนอยู่บ่
หลานมา
มามาเขาเห็นอยู่ ป๊าดมานี่ลูกไดลูกใหม่ๆ
ลูกเมียมาดาม เอ้ยเมียมาดามสันเมียผู้ว่าราชการ
เจ้าของคาเฟ่วันนี้
เออ
เออ
ตำรวจบอกว่า เจ้าของคาเฟ่ไป ได้ละลุงเนี่ย
ลุกได้
ไป
อันนี้มาเยอะแยะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เลยอีกปีหนึ่งนะคะ
เหรอ
ปีหน้าหรือปีหน้า
เออคนขับรถสะพายกระเป๋า
คนขับรถเนาะ
มาจักอยู่ใส่เลยให้เลยนะแอน มันให้เดบักดอง มันอกหัก
ใช่มันบ่อยากจบวะ
ให้ ให้
มันบ่จบหรอวะ บ่ผู้สาวมันจบ
มันยังบ่จบ มันอยู่รุ่นเฮา
เออมันให้มันเสียใจอกหักบ่ ขอบคุณค่ะ จบมสามแล้วนะคะ
จะมาสามอีกครั้งหนึ่ง
จบมสามเอ้ย
เราสิเห็นอยู่วะ เห็นเห็นเห็น
ใช่ทิว
จะบ่เห็นมันคือกัน
ยังไม่เห็นเลย
เขาสิหนีเมื่อป้าอะไรนี่
บ่แม่นอันอยู่ในกลุ่มคน จะมาสามเศร้าแล้ววันนี้ จบอยู่บ่ศูนย์จากเรือศูนย์จากโต
จบมั้ง
แต่เอ็นใส่พวกนี้ยังเหรอ
แต่มันบ่มีหยัง
เฉพาะคนหรือเปล่า
ทุกคน
ยกไปนี่
บ่ไอ้ใส่ยมือใส่มันก็มีมันก็บ่มีดอกไม้ดอกอย่าง
เพิ่งเพิ่งกินข้าวแล้ว
ที่มันบอกว่ามาหาทำงาน
ใส่ใส่ไอ้แม่หูอยู่แบบน้องอยู่
ฮะ
น้องอยู่นี่แหละสิ นายอยากเอาไหม ออกจาน
น้องไม่เหรอ
ฮะ
กลัวเอาก็ไปเหลือพอ ยินดีกับหลานนะคะหลานเรียนจบหลานจบแล้วนะจบมสามทั้งที หลานของเรา ยินดีด้วยนะยินดีด้วยนะ
มันเป็นน้อง
รักมากนะแพงทุย ดอกกุหลาบ ไล่บ่แกะลูกดอกกุหลาบจับ
แกดู
แกดู
ที่ของกุหลาบเขา
ติดเลยดอกทานตะวันเฮา เจ็
เอ้า
ด
ก็มีใบเดียว
ไม่ไปเดียว
เอาหลอกเบ็ดมันบ่ได้
มันถามก็มีใบเดียว
เอาได้เดียว
หลอกเบ็ดมันบ่ได้นะ
เออ
เอาเราขึ้นมาแต่เอาแต่ดอกกุหลาบ
เอาของของของ
ยืนยืนยืนเอาเองเออเราก็มีจับดีๆ ลูกบอก
เอาเรื่องนี่ เอาเรื่องนี่
มันนี่นำเลยเห็นหน้า
ปีหน้าปีหน้า
รู้สึกดีใจแล้ว พอดีใจไปได้บริจาคเลย รู้สึก
ปกติ
ปกติ
ใส่กิฟต์นี่นะจังหนารักเหนียว
อย่างโอ้ย
บอกเอาถาม
ได้จบ
จบจริงหรือจบปลอม
ตอม
ความมึนความขี้ดื้อความขี้ข้านให้มันออกไปมื้อนี้ ความขยันความดีให้มันเข้าไปเด้อลูกเด้อ
จบให้ของขวัญได้บัดนี้ได้
จบเราไปเทคนิคแล้วเนาะจบเราไปเทคนิคเลยเนาะ เนาะ
ใจเด้อบัดนี้ค่ะจบแล้วใหญ่เลยเด้อบัดนี้ค่ะจบมสามแล้วคือว่าเป็นผู้ใหญ่เลยเด้อ
เราใหญ่แล้วเราใหญ่แล้ว
อ๋อ โตน่ะใหญ่ เนาะโตแล้ว ใส่ชีวิตได้บัดนี้ค่ะ
ครับ
เจ็ด คุณนิว รักคนเดียว ลูกศิษย์ครูมีแต่สวยๆจำได้แหละจำลูกศิษย์ได้แหละ เลิศเลิศเลิศ
โทษจำได้เลิศและจำใครไม่ได้จากคน
เลิศเลิศมาก
ยังตั้งใจเรียนอยู่เลย
สามร้อยเงินจากบาทเนี่ย เงินเท่าไหร่เนี่ย
สองร้อย ข้างละร้อย
ข้างละร้อย
ข้างละร้อยซาวหรือเปล่า สองสามสี่ห้าโอ้ยห้าข้างละร้อย
ค่าเฮ็ดร้อยหนึ่ง บ่
แม่
ใครหูจักไผโบ จักบาทเนี่ย โบแมน สามร้อยขายร้อยหนึ่ง
เอาวะ
ไอ้จักบาทเนี่ย สองร้อยห้าสิบ มันบางไป
นี่ดีลูกอม
มันอาจจะอยากได้โคคาโคลา
ยังไม่น่าจะได้คุณ
อันนี้จักบาทเนี่ย เท่าไหร่นะ
ไม่ได้ยินเหมือนกัน
เท่าไหร่นะ
สี่สิบ
มา มาเสีย ร้อยอันต้องห้าร้อยนะ ห้าร้อย อันนี้เท่าไหร่เนี่ย ขอเอาร้อยเดียว
โอ้โหจัก
อยู่ใส่
เออ
รอด
มันดูดไม่ได้เลย
ดูไม่ได้ใด
มันบ่มีควัน
สวัสดีค่ะพี่เจน
รอดพ่อขอรอดให้บ่
รอด
เดี๋ยวประกอบไม่ครบ กันเด้อ
เฮ็ดจังไหนทุบๆแล้ว
ทุบทุบแล้วดูด
เป่าได้นี่ค่ะไปนะ
เอาตัวไหน
เดได้หลายแล้ววันนี้
อ่ะหูอยู่มันยัดมัน
ไอ้มาร์คอยู่ไหนไอ้มาร์ค
เออเออเออ ให้เลือกอะไร
ไม่ได้อยากเอา
อันนี้นะ ไหนเลือกอันไหน
แต่เดิน
อ๋ออันนี้
อ่าดีกว่า
มันบ่แซ่บได้ตัวนี้นะ
เออยาวมา
เคยบอกหลานเป็นคนไม่ให้ชอบเงินเรื่องยาทำ เออ
เอาไปบ่ได้
ไอ้หมูคนมันคือบอกมอดมันยังบ่ได้อย่างเลยเจียว
ไม่ใส่เฮ้ยมันได้มันเก็บเหรอ ไม่ใส่
แอร์ดึงเอาหันแก
ดึงเงินบ่
อ๋อดึงดอกไม้นะ
มันบอกให้เอาดอกไม้เมื่อนะไอ้มันบอกให้ดึงเอาแต่ดอกไม้เมื่อ ทุกคนไม่เอ้ยแล้วก็ดู